สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม คลิปนี้ก็ เห็นอยู่ตรงหน้านะครับ เป็นบอร์ดของ Power นะครับ Class เอ บี นะครับ สี่ Channel ของ ค่ายดังนะครับ ก็ ดูฝาหลังนะครับ ตัวนี้นะครับผม ประมาณนั้นนะครับผม ก็ อาการนะครับก็คือ จะมีอาการ ติดบ้างนะครับไม่ติดบ้างนะครับ ก็เป็นบาง channel บางทีก็ ไม่ติด ทั้งหมดก็มีนะครับ บางทีเหลืออยู่ช่องหนึ่งก็มี ก็แล้วแต่อาการก็คือเปิดไปก็จะติด channel หนึ่ง แล้วก็อีก สามช่องก็ ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ อาการนี้นะครับก็ส่วนมากเขาก็จะ ใช้วิธีการ ล้างตัวนี้เนาะก็คือใช้เป็นพวกน้ำยานี่แหละฉีดล้าง ไม่รู้ภาพชัดหรือเปล่า ก็คือฉีดล้างตัวที่ใช้ปรับเสียงที่ปรับ ตรงนี้นะครับ ฝั่งปีนี่ครับก็คือฝั่งปีนี่แหละ ก็คืออันดับแรกนะครับ ก็ให้สังเกต เปิดออกมานะครับก็คือสังเกตอุปกรณ์ภายในก่อนนะครับว่า มันมีตรงไหนที่มันเสียมันไหม้ไหมแต่ว่าอาการนี้ <coughs> ก็คือเวลาที่ มันติดบ้างไม่ติดบ้างนี่ก็คือเข้าใจว่ามันภาคขยายหรือว่าพวกภาค ไฟต่างๆมันคงไม่มีปัญหาเพราะว่าเสียงมันมานะครับ แต่ประเด็นก็คือมัน มาบ้างไม่มาบ้างนะครับ เห็นเป็นบางคลิปนะครับที่เขาล้างตรงนี้แหละที่เขาล้างตรงที่ปรับตรงนี้ ปรับตรงนี้นะครับ แต่ว่า ตัวนี้มันไม่หายนะครับก็คือทำแล้วมันไม่หาย ประมาณนี้นะครับบอร์ด ก็ทำการเช็คดูตามพวกฝั่งนี้นะครับอะไรตรงนี้แหละ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าเสียงมันไม่ได้แตกนะครับ ก็เลยมาดูฝั่งทางนี้นะครับก็คือ ฝั่งทางด้านหลังนี่แหละบอร์ดก็เช็คดูนะครับ มีตัวไหนร่อนไม่ร่อนอะไรประมาณนี้แหละก็คือเช็คแถวๆนี้นะครับ แถวฝั่งปีนี่แหละฝั่งนี้ ก็คือ ผมได้ทำการ ไล่ตะกั่วใหม่นะครับก็คือไล่ตะกั่วล้าง ล้างทำความสะอาดบอร์ดเสร็จแล้วก็ ไล่ตะกั่วใหม่นะครับ ฝั่งนี้แหละไล่ใหม่ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนคิดว่ามันหมดนั่นแหละ เพราะว่ามันแอมตัวนี้ก็เจ้าของเขาใช้มานานนะครับ หลายปีแล้ว ก็ไม่มีอาการว่าจะไหม้หรืออะไร เพราะว่าเขาก็ไม่ได้แบบอาการแบบดุดัน คือเล่นติดแบบในแนวฟังแบบสบายๆนะครับ ไม่ได้แน่นมาก นานๆที อาการไหม้ก็ไม่มีนะครับ ก็คือเช็คดูตามอะไรต่างๆแล้วไม่มีนะครับ ก็เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ เดี๋ยวเทสเสียงให้ดูด้วยกันเลย ว่าจะได้ไหม แต่ว่าผมลองเช็คแล้วล่ะ มันพอได้อยู่นะครับ ก็อาจจะใช้เป็นแบตลูกนี้นะครับ แบตมอไซค์เก่าๆนี่แหละ ก็พอได้อยู่นะครับ เดี๋ยวไปฟังด้วยกันเลย ตัวนี้ก็จำแบบบ้านๆเลยนะครับผม ไม่มีอะไรมาก ขั้วบวกเข้าขั้วบวก ขั้วลบเข้าขั้วลบเลยนะครับ ตรงแบต แบตก็จำเข้าแบบนี้เลยนะครับ ก็คือบวกกับบวกลบกับลบ ตรงขั้วตรงนี้นะครับ ก็สายรีโมทนะครับ ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้ก็คือ ตรงนี้ B บวกนะครับ อันนี้คือสายกาว ก็ B บวกนะครับ ไปเข้าที่สายรีโมทเลย ก็คือให้มันสั่งทำงานได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันตัวต่อแบต แบตก็ต่อเข้าเลยนะครับ ไม่รู้ไฟจะพอไหม แต่มาแล้วนะครับ ไฟตรงนี้ ก็คือไฟที่อยู่ตรงด้านหลังบอร์ดนะครับ ที่เขาโชว์โลโก้เขานั่นแหละ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ก็ไฟก็ขึ้นสีเขียวนะครับ ไม่ขึ้นโปรเทค เดี๋ยวก็จะทำการต่อนะครับ ก็คือไม่รู้เห็นไหมเอ่ยนะครับ เดี๋ยวก็ฟังเพลงนะครับ เดี๋ยวลองเสียงเพลงกัน เอาเพลงอะไรดีที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ เดี๋ยวลองฝั่งนี้ก่อนนะครับ ก็แดงเข้าแดงก็ได้ ดำเข้าดำก็ได้ ขอให้เสียบเข้าสนิทนะครับ ระวังไฟช็อตด้วยนะครับ ถ้าทำก็คือผมป้องกันเต็มที่ ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวลองเล่นเพลงก่อนนะครับ ส่วนสายลำโพงอยู่ไหนเอ่ย สายลำโพงเราก็เถื่อนๆเลยนะครับ ก็คือมาดูลำโพงก็ใช้ดอกนี้นะครับ เป็นของที่เหลืออยู่นี่แหละ เดี๋ยวดูชแนลแรกเนาะ ดูใกล้เลย ไม่รู้เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้นะครับ ก็คือที่ต่อสายลำโพง ปกติมันจะติดแค่ช่องเดียว แล้วก็บางช่องก็เปิดไปสักพักถึงจะติดนะครับ หรือติดบ้างไม่ติดบ้าง เดี๋ยวก็มาลองเทสดูนะครับ เดี๋ยวเปิดเพลงก่อน เพลงนี้ไม่รู้ติดลิขสิทธิ์ไหม โอเค ก็ลอง Channel ฝั่งบนก่อนนะครับ ไม่รู้เห็นไหม ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวผมเอาเสียงลงนิดนึง ตอนแรกนะครับ ก็คือตอนแรกมันจะติดแค่ข้างบนเนาะ แล้วก็เปิดไปสักพักมันถึงจะติด ไปอีกหนึ่งหรือไม่ก็จะดับไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอีก channel หนึ่งเนาะ มามาไหม ตอนนี้มาแล้วนะครับ ก็คือมาทั้งคู่แล้วของฝั่ง น่าจะเป็น ฝั่ง rear นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง rear นะครับ ฝั่งโน้นจะเป็น front ก็คืออีกฝั่งนี่แหละ คือด้านล่างมันจะ เป็น แถบสองแถบเนาะ ฝั่งนี้จะเป็น front ไม่ใช่ ฝั่งนี้เป็น rear ฝั่งนี้เป็น front นะครับ ด้านล่าง ก็ amp ก็จะมีอยู่สองฝั่งเนาะ ก็คือ นั่นแหละ มี front กับ rear นะครับ ของสี่ channel เขา จากนั้นฝั่งนี้ติดแล้วแล้วก็ มาเปลี่ยนนะครับ ก็คือถอด ตัวสายสัญญาณเรา แล้วก็มีแค่สายเส้นเดียวเนาะ ก็ test เอาทีละข้างแล้วกัน ก็เสียบเข้าให้แน่นๆนะครับ ให้ลึกๆ ก็คือให้มัน สนิทสนิทนั่นแหละ อย่าให้มันโยกได้ เสร็จแล้วก็ เรามา test ด้านล่างกันเนาะ เห็นไหมเอ่ย สายแบตก็ เดี๋ยวจะ test ตัวนี้นะ ให้ดูใกล้ๆ ตอนแรกก็คือติดแค่ช่องนี้เนาะ ช่องเดียว ช่องพวกนี้จะไม่ติดเลย คือ แล้วแต่อารมณ์มันแหละ ก็ทีนี้เราย้ายมาอยู่ที่ front แล้วนะ ด้านล่าง เข้าที่ช่องแรก ผ่านนะครับ ก็คือช่องนี้ผ่านเรียบร้อยนะ ก็เล่นได้ปกติ ก็มาดูอีกช่องที่สอง ก็ เล่นได้ปกตินะครับผม หายเรียบร้อย ประมาณนี้เนาะ ก็จะลองให้ดูประมาณนี้นะครับ ก็คือ มันติดหมดแล้วนะครับ ทุกช่อง ช่องนี้ก็ติดแล้ว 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 ช่องนี้ก็ติดแล้วนะครับ ก็เป็นอันว่าสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับผม ตัวบอร์ดก็เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ตรงนี้นะครับ ก็คือที่เห็นขาวๆนะครับ ขาวๆใหม่ๆนี่ ที่เป็นขาวๆนี่แหละ ก็คือผมไล่หมดเลยนะครับ ก็คือใช้เป็น หัวแรงแล้วนี่แหละ จิ้มแล้วก็ใส่ตะกั่วใหม่นะครับ ก็เป็นอัน เสร็จนะครับ เดี๋ยวก็ประกอบ ให้ ลูกค้าเขานะครับ วันนี้ก็ใส่ ตัว power อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นสอง channel นะครับ ไปแทนให้ลูกค้าไป เพราะว่าต้องการใช้ก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้ก็รอซ่อมอยู่ ก็เดี๋ยวจะประกอบนะครับผม เดี๋ยวค่อยมาลองเทสกันอีกทีเนาะ